พี่บีหาแฟนให้หน่อยสิ
แคปบุ๋มไปให้พีทหน่อย
ภาพที่แคปอะสภาพผู้ชายไหนจะเลือกใต้ตาดำเป็นหมีอะแล้วหัวฟูอะทุกวันนี้เพื่อนพี่พีชจะชนแก้วอะกลายเป็นหนูไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูชนแทน
คือ เอาจริงๆ เขาสนุกมั้งไหม
เขาไม่สนุกเขาไม่ร้องเขายืน
เหมือนคอยสังเกตการคนอื่นอย่างเดียวไม่
เขาเหมือนบอดี้การ์ดอะ เป็นคนเอาแต่ใจไหม
ยอมไม่ได้ฉันสู้ถึงจะชนะ
นี่แหละไอดอลของฉันฉันบอกแล้วเป็นไง
พี่มองแก้มบุ๋มกับพีทตอนนี้คือพี่ก็แบบเหมือนแม่ที่ฟูมฟักลูกเข้าใจปะ เพื่อความเขา
พี่พีอาจจะไม่ใช่คนที่แบบพาเราไปสนุกที่สุดในชีวิตไม่ได้เป็นคนที่แบบอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาคือคนที่ทำให้ชีวิตเราอ่ะมันไปต่อได้เรื่อยๆแล้วอยู่ได้เรื่อยๆแล้วเป็นเวอร์ชันที่ดีในเรื่อยๆ โอ้ Hi ทุกคน วันนี้นะคะหนูก็ ออกมานอกสถานที่แต่งตัวเต็มทำไมต้องแต่งตัวเต็มขนาดนี้ฉันงงมากนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โบทานินะคะ Activity Space and Cafe ซึ่งจะบอกว่าอยู่ใกล้บ้านฉันมากแล้วก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าแถวบ้านฉันจะมีอะไรที่มันน่ารักขนาดนี้ที่นี่มี mini zoo เล็กๆน่ารักมากแล้วบรรยากาศดีมากสำหรับคนรักต้นไม้แต่วันนี้ฉันไม่ได้มาคนเดียวเพราะฉันมีแขกรับเชิญจึงๆแต่ว่าเขายังไม่มาเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปชมธรรมชาติฉันจะไปถ่ายรูปสัตว์แถวนี้ก่อนว่าแบบโอ๊ยมีอะไรน่ารักน่ารักบ้างเพราะได้ข่าวว่าที่นี่มีนกด้วยฉันชอบไปดูไหมมาสิเมื่อกี้ฉันเข้าไปแล้วแล้วฉันก็ไปคุยกับนกด้วยแล้วนกคุยกับฉันด้วยนะ ลด ไฮ แตะได้ไหม แตะหน่อยนะ ดุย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 เธอมีเต่าไม่พอนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อะไรนะใครใคร เดี๋ยวฉันจะเล่นอยู่กับตรงนี้แหละรอแขกรับเชิญก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาในช่องน้องแก้มบุ๋มนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาอะไรกันบ้างไปค่ะ <laughs> อุ๊ยมีกระบองเพชรตรงนู้นด้วยเหรอ
บุ๋ม ว้ายแขกรับเชิญฉันมาแล้วเอาเดี๋ยวจะแต่งตัวเต็มขนาดนี้
โอ้โห ต้องให้เกียรติน้องหน่อยสินานทีหนน้องชวนมา
เล่าสิ อันนี้มาคาเฟ่จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาคาเฟ่จริงๆค่ะเป็นคนสบายๆจิกส้นเข็มก็สบายๆทุกวันนะคะ
เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ สุดยอดไอดอลหนูค่ะนี่แหละค่ะต่อไปชีวิตหนูก็คือสุขสบายอยู่ในบ้านหลังใหญ่แบบชุดสบายๆจบแต่ถ้าอยู่ตรงนี้หนูจะไม่สบายแล้วเพราะหนูรู้สึกว่าหนูร้อนขออนุญาตพาพี่บีไปหาที่นั่งเลยได้ไหม
ได้เลยไป
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาเดินชมนี่หน่อยแล้วค่อยไปนั่ง
ได้เลยไป
มาค่ะ ตอนนี้นะคะก็ อุ้ยดูเป็นทางการไงก็ไม่รู้ว่าดูพี่ชีเลยพี่บีใช่ป่ะเอาจริงมันก็ชิวๆนะ
เออเอาสบายๆเลยกันนะคะ เออนั่งอย่างนี้เลย
นึกออกไหมเพราะว่าหนูอยู่กับแบบไอดอลหนูอะนึกออกไหมสุขสบายอยู่ในบ้านหลังใหญ่มันต้องพี่บีเท่านั้น
ละครเรื่องแรกจำได้มาที่หนูเข้ามาในกองถ่ายแล้วแบบนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวแล้วพี่ก็ไปเจอเลยแล้วก็ไปคุยกับหนูแล้วก็ไปคุยกับแม่ลี
พี่บีตอนนั้นเป็นคังคกอุทัยเทวี
ตายแล้ว
แล้วหนูเข้าป่าไปด้วยช่วงนั้นพยายามวนไปจากวงๆอยู่
เอ้ยตายแล้วขนลุกเลยนะเนี่ยถ้าพูดจากวงอะ
พี่บี ขนลุกเลย
จากวงนี่ถือว่าเป็นแบบสนามพี่รองแล้วกันเนาะสนามพี่รองของนักแสดงแล้วกันใครผ่านละครจากวงใส่ชุดไทยเข้าป่าโหนสลิงเด็กสัตว์ได้นี่ถือว่าผ่านสนามรบมาแล้ว
ขนลุก พี่บีอ่ะมันไม่ใช่แค่ผ่านนะ
<laughs>
พี่บีคือเจ้าแม่ละครจากวง้
โอ ยประมาณ4เรื่อง 3-4 เรื่องค่ะแล้วก็ขอกราบลาค่ะ
เฮ้ยใช่หรอไม่มีแค่ 3-4 เรื่องเองหรอ
ใช่มีนาง12พระสุทนมโนราอุทัยเทวีแล้วก็พิกุลทองแต่ถ้าแบบ move มาอีกนิดนึงจะเป็นละครเย็นอ่ะจะเล่นเยอะกว่า
แล้วละครเย็นหนูก็ไปเจอพี่บี
ใช่
เราเป็นอะไรนะนักวิ่ง
นักวิ่งวิ่งไปด้วยกันจ้ะ
วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ แล้วหนูอ่ะพอหนูไปเล่นวิ่งกับพี่บีเสร็จสักพักหนูไปว่ายน้ำต่อนะแล้วหนูว่ายน้ำไม่เป็น แต่หนูเป็นนักว่ายน้ำหนูเกือบจมน้ำตายอยู่แถวนั้นนะ
จริงเหรอ
จริงๆเส้นทางนักแสดง
นี่แหละค่ะ ชีวิตกว่าจะผ่านมาจนถึงทุกวันนี้นะคะเห็นแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆค่ะการเป็นนักแสดงมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะบอกเลย
แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกนะได้เจอนี่แหละก็ได้เจอมิตรภาพที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดง่ายๆพี่บีสนิทกับทุกคนที่เล่นด้วยเลยด้วยซ้ำแต่ตัวฉันนั้นเป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวเวลาอยู่ในกองถ่ายคือเป็นคนคุยไม่เก่งในพื้นฐาน
เออ เออ แต่นี่ก็จะเป็นคนแบบทักทายประชาชนค่ะ
สสบี
สอสอเหมือนกัน
แล้วพี่บีกับพี่อุ๋มเริ่มมาแบบสนิทกันเลยอ่ะที่แบบเอ้ยแบบสนิท
คือมันเหมือนโตมาด้วยกันมากกว่าเนอะก็คือได้รับรู้เรื่องราวของกันและกันผ่านทางโซเชียลบ้างผ่านทางเพื่อนบ้างผ่านทางแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่านทางแม่ แม่ฉันนี่ เรียกว่าเป็นนายกพี่บีเป็นสสแม่เป็นนายก
แม่ลีเขาคุยเก่งน่ารักแล้วเขาก็มีคำแนะนำดีดีอ่ะบางทีก็แบบแม่ลีเป็นไงวันนี้แม่ไปเล่นโยคะมาก็ทำท่าเต้นแขนเต้นอะไรของเขาอ่ะ
แล้วแต่ช่วงไหนแม่อินกับอะไรแม่ก็จะมาเรื่องนั้นแล้วนอกจากคุยแล้วก็คือแม่ชอบไปคุยกับแม่พี่บี
อืม ใช่คุยกันบ้างนับเลขกันบ้างตามภาษาสมาคม
นับบ่อย ไม่เจอพี่บีนานอยู่นะ
ไม่เจอเลยเพราะว่า
เพราะว่าพี่บีก็ไม่ได้แบบรับอะไรเยอะนะเหมือนแบบเริ่มไปทำแบบไปมีครอบครัวด้วยแหละ
ใช่ ใช่ไปมีครอบครัวแล้วก็มาเจอเป็นเพราะว่าพี่ปูด้วยไหม
ใช่เพราะพี่ปู
เออผู้จัดการคนเดียวกันด้วย
หนูไปเล่นแกมมี่ประสบการณ์ชีวิตเยอะ ไม่ค่อยมีอะไรนะคะไม่ค่อยอยู่กับใครแต่ว่าประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะแบบงงๆไปเจอพี่บีแล้วก็แบบพี่บีหาแฟนให้หน่อยสิอะไร
เออตอนนั้นทำไมถึงแบบมาบอกให้หาแฟนให้คือพูดเล่นๆหรือพูดจริงๆ
พอรู้ว่าพี่บีทำเพจแม่สื่อแม่ชักเขาเรียกว่าหยอดไปเรื่อยว่าเผื่อจะเจอคนที่นอกเหนือจากวงโคจรที่เราเจอเพราะเราอ่ะไม่ค่อยได้ไปเรียนนู่นไม่ได้ไปเรียนนี่ไม่ได้ไปเจอใครอย่างเงี้ยพี่บีน่าจะมีคนที่แนะนำในวงอื่นมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าถ้าจะคบใครอีกสักคนนึงก็ต้องแบบโตขึ้นไหม
ก็ต้องโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ถามสองรอบ
ทำไมถึงถามรอบที่สองเพราะปกติอ่ะพี่ยังนึกว่าบุ๋มอ่ะถามพี่เล่นๆรู้ป่ะก็แอบถามพี่ปูน้องมันอกหักปะวะหรือว่าอะไรอ่ะ
แล้วพี่ปูตอบว่าอะไรคะ
พี่ปูบอกว่าอยากให้น้องแก้มบุ๋มอ่ะได้คนยังไงคะพี่ปู
ได้คนปกติ
ได้คนดีๆ
เขาก็จะพูดว่าได้คนปกติ
นั่นแหละเป็นจังหวะพอดีพอดีที่บุ๋มทักมาแล้วก็แคปบุ๋มไปให้พีทหน่อย
ขอโทษนะ ภาพที่แคปอะสภาพหนุ่ยภาพที่แคปไปขึ้นให้หน่อยสภาพผู้ชายไหนจะเลือก
ผู้ชายก็เห็นความน่ารักก็ตรงนี้แหละมันต้องเปื้อนหน่อยมันต้องมีความจริงใจหน่อยนะ
สภาพใต้ตาดำเป็นหมีอะแล้วหัวฟูอะ
คือ แต่พี่อะบีบไปว่าเอ้ยเธอถ้าเธออยากได้คนที่แบบว่า ไลฟ์สไตล์ชีวิตเหมือนเธออะไม่ hang out ไม่กินเหล้า แล้วก็แบบทำมาหากินฉันว่าน้องคนเนี้ยได้แล้วก็นิสัยดีนั่นแหละ
แล้วทุกวันนี้พี่พีก็ไม่ดื่มจริงๆออกงานก็ไม่ดื่มทุกวันนี้เพื่อนพี่พีจะชนแก้วอ่ะกลายเป็นหนูไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูชนแทน
เอาจริงๆ บางทีอะพี่ก็โทรถามพีทเหมือนกันพีทเธอออกมากับฉันบ้างไหมเธอแบบมาดูแบบ nightlife ตอนกลางคืนกันไหมแบบมาสนุกสนานเฮฮาเธอกินเบียร์ไหมนี่ออกได้ใช่ไหม YouTube กินเบียร์ไหมกินไวน์ไหม
ไม่รอตอบด้วยนะออกได้ใช่ไหม
<laughs> กินอะไรที่แบบ
กินแอลกอฮอล์ไหม
กินแอลกอฮอล์ไหมที่แบบทำให้แบบมึนเมาไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อ่ะฉันแบบไม่กินฉันไม่อยากกินฉันชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนหนูอยากจะอธิบายฟังว่ามันเหมือนเวอร์อะมันเหมือนแบบ จริงเหรอเชื่อได้จริงปะมันคือเรื่องจริง after party แค่เสียงเพลงดังหน้าพี่ผีจักยิ้มอยู่แล้ว โอ๊ยเหมือนแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วสมองจะแตกอะ
แล้วพี่ถามหน่อยเขาร้องเพลงตามไหมตอน
อย่างนั้นนะคะ
after เขาร้องเพลงตามคอหรือเขาสนุกมั้งไหม
เขาไม่ร้อง เขาไม่สนุกเขาไม่ร้องเขายืน อย่างนี้จริงๆได้กระบองมาเขาก็ยืนแล้วเขาก็ถืออย่างเงี้ย
เหมือนคอยสังเกตการคนอื่นอย่างเดียวไม่
เขาเหมือนบอดี้การ์ดอะ
อยากได้มีโอกาสลูบหลังเพื่อนแล้วเพื่อนแบบ
ไม่มีทาง
อะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าทั้งชีวิตนี้หนูจะไม่ได้มีวันได้เจอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
เนอะเอาไหมเดี๋ยวพี่ลองดูสักครั้งหนึ่ง
ถ้าพี่บีทำได้ยิ่งกว่าพ่อแม่ลอง
แล้วคือพีก็ช่วงแรกๆอาจจะมีง้องอนกันบ้างก็มาเล่าให้ฟังก็แบบ มันคนละขั้วอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
หนูเนี่ยเหมือนแบบเขาเรียกว่าไวกิ้งอะหรือว่าเฮอริเคนอะส่วนพี่พีคคือ น้ำในลำธารที่นิ่งสงบจนขี้ตะไคร่ขึ้นอะ แล้วเมื่อขี้ตะไคร่ไปเจอเฮ้ยมันแตกพ่านไปหมดเลยคือสติมันหลุดกันไปหมดเลยนึกออกปะแล้วพอฉันจะให้ฉันไปอยู่นิ่งให้สนิมเกาะมันทำไม่ได้อะนึกออกปะ
เออ
แต่ก็ผ่านกันมาได้
ใช่ก็ผ่านกันมาได้วันที่พีทกับบุ๋มขอแต่งงานก็มีคนถามหลายคนว่าทำไมไม่ได้ไปมันมีลูกเล็กด้วยแล้วคือมันต้องแบบคือต้องขนกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเธอฉันแบบยังไม่ค่อยสะดวกที่ไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวงานมั่นงานแต่งฉันจัดเต็มแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมาดูคลิปตอนกลางคืนเหมือนเป็นแม่เป็นคนเซนซิทีฟดูแล้วน้ำตาคลอร้องไห้แล้วอะไรรู้ไหม ไหนบุ๋มร้องไห้วะไหนวะ ไปเลื่อนคลิปดูทุกคลิปเลยนะดูทุกคลิปเฮ้ยทำไมบุ๋มไม่ร้องไห้สักทีวะ
แล้วพี่บีเป็นไงคะ
ร้องไห้ร้องไห้งงมากแบบเอ้านี่ไปเซอร์ไพรส์ขอเขานะเนี่ยทำไมร้องไห้เองล่ะลูกเพราะว่าวันที่บีบอกโดนขอแต่งงานเราก็ร้องไห้แล้วเราก็ตกใจด้วยทั้งร้องไห้ทั้งตกใจนึกออกปะแสดงว่าบุ๋มอาจจะช็อกด้วยแล้วก็เหมือนเบอร์เหมือนภาพเหมือนฝันความฝันปะ
หนู งงอ่ะ มันงงอ่ะ
งงพี่ก็เป็นงงสักพักแล้วมันก็จะแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
จะใช่แบบฮะเหรอถึงเวลาแล้วเหรอเนี่ย
อืม
แต่จริงๆแล้วว่าพี่บีอ่ะก็คบกับพี่จู้แฟนพี่บีก็คือพี่จู้เนาะก็คือ
ใช่
หนุ่มหล่อนะคะหนึ่งท่านจะบอกว่า ก็คบมานานอะ
อืม
แปดปะใช่ไหม
ใช่8 ปีก่อนแต่งงานถ้าถึงตอนนี้ปี2023เนอะก็13 ปีตอนเนี้ย
เร็วมากอ่ะ
แรกๆอ่ะพี่ก็เป็นไวกิ้งเหมือนบุ๋มเหมือนกันมีแอบมีไวกิ้งเหมือนกันแต่พอระยะเวลาผ่านไปอ่ะเราก็เข้าใจค่ะในสิ่งที่เขาเป็นแล้วก่อนที่เราอ่ะจะมีอะไรมีปัญหาหรือทำอะไรอ่ะเราอ่ะนั่งอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วมาจัดการกับความรู้สึกตัวเองก่อนที่เราอ่ะจะไปกวนใจเขาเราจัดการกับความรู้สึกตัวเองก่อนว่าโอเคอันนี้เรารู้สึกจริงๆไหมหรือว่าเราเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหรือว่าเป็นแค่อารมณ์ผู้หญิงโอเคถ้าเรามาวิเคราะห์แล้วว่าเราอยู่ในเลเวลที่สูงหน่อยเราก็โอเคต้องบอกต้องคุยแต่ถ้าเราอยู่ในเลเวลที่เป็นโดยใช้อารมณ์อย่างเงี้ยพี่ก็
เออ อืม
เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังแต่งงานอ่ะเราเป็นคนที่อยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดไม่เคยไปอยู่ที่ไหนมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ <laughs> นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเหมือนกันแล้วก็ต้องประชุมต่อเราก็มีแอบ
อืม
แบบร้องไห้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราคิดถึงบ้านด้วยแล้วเราก็แบบ ไปอยู่ในบ้านของเขาด้วยแล้วคือมันไม่ชินอ่ะ
ร้องไห้ได้ไหมหนูร้องนำก่อนเลยได้ปะ
ก็เลยบอกผมว่าอาจจะมี feel นี้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ใช่ว่าเราแบบว่าไม่รักสามีหรืออะไรนะคะแต่แค่เราแบบไม่ชินเฉยๆอ่ะเพราะเราอยู่กับพ่อกับแม่มาตลอดอะไรเงี้ยเดี๋ยวสักพักมันจะชินเองมีลูกเราก็หายถ้าแต่งงานมีลูกปั๊บนะหายทันทีเลยความซึมเศร้าความใดๆ
แล้วกว่าจะลูกออกมา
ความซึมเศร้าความใดๆหายเลยแต่ระยะ9 เดือนที่ท้องนี่ต้องทำให้ตัวเองอารมณ์แบบว่าอารมณ์ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
พื้นฐานพี่บีเป็นคนนี่ไหมเป็นคนเอาแต่ใจไหม
พื้นฐานเป็นคนเอาแต่ใจตอนแรกยอมไม่ได้คือหมายถึงว่า ฉันสู้ถึงจะชนะ
นี่แหละไอดอลของฉันฉันบอกแล้วเป็นไง แต่วันนี้ก็ซีโรลาดูดี
เออยอมไม่ได้ ซีโรราอยู่ดีเมื่อก่อนวัยรุ่นแบบว่า ในอดีตอะ
หนูจะบอกให้นะเที่ยวกลางคืนครั้งแรกในชีวิตหนูคือไปกับพี่บีนั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่หนูบอกว่าหนูไม่เคยไปเลย
ที่ไหนนะ
ที่เราไปกันนะ
เออ
วิ่งอ่ะอุ้ยขอโทษนั่นแหละครั้งแรกที่หนูทำแล้ว
เออ โอ๊ยจำได้แล้วจำได้แล้ว
ทำอย่างนี้หนูเลยพี่บีบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะเห็นในนี้ห้ามทำแบบนี้หนูบอกเอาอะไรวะนั่งอย่างนี้ไปแล้ว
เออจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วที่เรา
ไปกันเยอะเลย
ไปกันเยอะหลายคนเลยแล้วก็มีเรื่องราวมากมาย
นั่นแหละ เรื่องมันจบเรื่องเงียบ
<laughs> แล้วก่อนแต่งงานส่วนใหญ่อะก็คือพี่อะก็คือจะให้สามีอะ ทำเกี่ยวกับเรื่องบ้านหมดเลยทุกอย่างแล้วสามีก็ให้พี่จัดการเกี่ยวกับงานแต่งงานทั้งหมดเพราะว่าเราสองคนจะได้ไม่ตีกันแล้วสุดท้ายเราก็ไปแต่งงานที่สนามกอล์ฟของสามี
หนูไป เป็นงานที่คนเยอะจนแบบสนามกอล์ฟแตกคนเยอะมากจริงๆอ่ะเยอะจนแบบเข้าไปถึงตัวไม่ได้อ่ะ
เออใช่ใช่วันงานแต่งงานก็เสียดายอยู่เหมือนกันที่แบบไม่ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆหรือไม่ได้ถ่ายรูปแบบ ใกล้ชิดอะไรอย่างงี้เลย
คือจะบอกว่าสมมติว่าเข้าเนี่ยคือต้องเข้าเป็นกรุ๊ปเลยทีเดียวในการถ่ายรูปเพราะมันเยอะแขกพี่มีกี่คนนะ
อืม ประมาณ3,000กว่าคนค่ะ
คือเยอะมากนี่แบบงานแต่งงานระดับประเทศอ่ะ
โอ้โห
อย่างนั้นน่ะ
ก็วันนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันก็ยังบอกน้องแก้มบุ๋มว่าแบบเออสู้ๆนะวันงานอ่ะยิ้มเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยก่อนแต่งงานนี่น้ำหนักจะลดไปด้วยตัวเองแบบไปโดยปริยายเลยอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะแบบยุ่งมากทำนู่นทำนี่จนแบบไม่ได้กินอะไรเลยเลยตอนนี้อยากแต่งงานอีกรอบเลยน้ำหนักจะได้เท่าเดิมสักที
ได้หรอ ตอนพี่บีตัดสินใจว่าแบบนี่แหละผู้ชายที่ฉันแบบฉันคบมา8การคบมา8 ปีมันนานนะเรารู้สึกว่าแบบทำไมเรามั่นใจแล้วว่าเรา ผู้ชายคนนี้แหละคือคนที่แบบเราจะอยู่
จริงๆพี่รู้สึกตัวตั้งแต่ปีแรกแล้ว
ใช่หรอ
เออใช่เพราะว่าหมายถึง
อ่ะพูดแล้วขนลุกขนลุกจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหกนะคะ
เขาเป็นคน ใจดีอ่ะเป็นคนที่อบอ้อมอารีไม่ใช่กับเราคนเดียวแต่กับคนรอบข้างเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยเราหันไปเราก็ยังเจอเขาคอยที่จะจัดการปัญหาหรือคอยอยู่ข้างเราได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยแล้วเย็นใจแล้วก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นแบบนั้นจริงๆคือมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วเดินคู่ไปกันไปข้างหน้ามากกว่า
หนูอะ ตอนเนี้ยถ้าถามอะหนูมีปัญหาค่ะหนูมีปัญหาอยู่ก็คือเขาคลั่งรักมากอะหนูต้องทำยังไงอะพี่บี
ถ้าเขาคลั่งรักมากก็อาจจะต้องคลั่งรักกลับอ่ะ นึกออกปะก็คือเขาอยากมี feel moment พี่บอกแล้วว่าพีทอะเป็นคนที่แบบเหมือนอยู่ในกรอบอะไรเงี้ยว่าตลอดพอมาเจอแก้มบุ๋มมาชีวิตมันก็เลยมีสีสันน่ะแล้วมันก็เลยเหมือนแบบเป็นมวลความรักให้เขาดำเนินหน้าต่อไปอะ
มันควรเป็นผู้หญิงเป็นไหม
เขาเป็นผู้ชายกุ๊กกิ๊กน่ารักจุกจิกปุกปีกอะบุ๋มเข้าใจปะควรภูมิใจด้วยซ้ำไปว่าแบบเอ้ยเรานี่ก็ หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะเขาว่าคลั่งรักขนาดเนี้ยนึกออกปะ
สวยแซ่บอะเนาะ
มันช่วยไม่ได้นะคะ
เอาอะไรหนูจะเอาอะไร
แฟนพี่บีก็เป็นเหมือนนักธุรกิจเนาะพี่บีก็อยู่บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่มันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยมีแบบ มีปัญหากันบ้างไหมพี่
มีค่ะอย่างที่บอกพอย้ายเขาไปอยู่บ้านเขาแล้วเราไม่ชินเราแบบเฮ้ยอะไรอะทำไมบ้านมืดจังเลยเฮ้ยทำยังไงดีเราต้องทำอะไรแล้วคุยกับกำแพงก็มีนะบางทีอะจริงแต่คือเดี๋ยวมันก็จะชินไปเอง
รู้ไหมหนูแก้ปัญหาไงตอนที่หนูปรับตัวครั้งแรก
เออ
หนูหลับเช้าจนเย็นเขาตื่นมาทำงานหนูตื่นมาคุยกับเขาตอนเช้าประมาณ 7-8 โมงเสร็จหลังจากที่หนูวางโทรศัพท์หนูหลับยาวจนถึงตอนเย็นที่เขาเลิกงาน หนูใช้เวลาแบบนั้นเป็นปี
จริงเหรอ
จริงแต่ทุกวันเนี้ยหนูปรับตัวจนเราเหนือเมฆอะพี่บี
อันเหนือเมฆยังไงอะ
เพราะว่าทุกวันเนี้ยพี่พีต้องถามขอเวลาจากหนู เขาต้องทักไปหาพี่ปูว่าพี่ปู
เออเห็นพี่ปูเล่าให้ฟังเหมือนกัน
ผมขอจองคิวบุ๋มไว้แบบนี้นะคะเพราะถ้าไม่จองคิวหนูอะหนูไม่ว่างนะคะ
เลิศไม่มีคนที่ไม่ว่าง
มันเปลี่ยนไปแล้ว
มีคนที่ไม่ว่างกว่าเธอแล้วจ้ะพีท
จนตอนหลัง ต้องร่วมทำงานกับหนูแล้วเข้าใจไหมไม่งั้นไม่มีเวลา
ก็พี่ถึงถามมันไงโทรไปถามเธอฉันถามเธอจริงๆตอนนี้เธอทำงานอะไรอะคือเธอเป็นผู้บริหารอย่างเดียวเธอไม่เหนื่อยพอเหรอเออก็แบบมียูทูบเบอร์ด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบ
ใช่
เป็นนักวางแผน strategy ด้วยบางทีเป็นนัก marketing ด้วย
แล้วก็ขายของด้วยเป็นพ่อค้า
ตอนนี้พูดเก่งยัง
พูดลิงหลับอ่ะพูดลิงหลับอ่ะ
ที่จะแต่งงานกันเนี่ยชอบอะไรเขามากที่สุด
หนูว่าหนูชอบความที่เขาทำให้หนูโตขึ้นและเป็นคนที่ดีขึ้น
ใช่
หนูว่าหนูอยู่กับคนบนโลกนี้อีกหลายร้อยคนอ่ะก็จะไม่ได้เป็นบุ๋มเวอร์ชั่นที่ดีแบบนี้
เออ
เขาคือคนที่ทำให้เปลี่ยนให้เราเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นแล้วก็ดึงสิ่งแบบที่มีอยู่ในตัวเรามันออกมาได้เยอะขึ้น
อืม เนี่ยเวลาใครจะมีคู่อะให้ฟังคำนี้ไว้ใครที่เราทำเอาเราไปอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีอะคนคนนั้นคือคนที่เราควรอยู่ด้วย แต่ถ้าใครเอาเราที่ไปอยู่ในเวอร์ชั่นที่ไม่ดีหรือเรายังแบบรู้สึกเอะในใจแล้วยังเศร้าหรือเสียใจอยู่อะเราต้องกลับคิดหันมามองดูตัวเองใหม่แล้วนะ
จริงๆพี่พีอาจจะไม่ใช่คนที่แบบพาเราไปสนุกที่สุดในชีวิตไม่ได้เป็นคนที่แบบอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาคือคนที่ทำให้ชีวิตเราอ่ะมันไปต่อได้เรื่อยๆแล้วอยู่ได้เรื่อยๆแล้วเป็นเวอร์ชันที่ดีในเรื่อยๆหนูก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเหมาะ
ชั่วคราวชั่วคราว อืม อืม นี่ภูมิใจมากเลยนะยิ้มแก้มปริมาก ฟันเห็น32ซี่แล้วยิ้มภูมิใจ
แล้วพี่บีกว่าที่จะมีน้องวินเซนต์อะกี่ปีนะคะ
ปีหนึ่งค่ะ ทำวิทยาศาสตร์ประมาณ เกือบ10ครั้งได้เพราะอย่างที่บอกว่าพี่เป็นรังไข่เสื่อมอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นรังไข่เสื่อมแล้วทำให้เรามีไข่น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเวลาทำธรรมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยากกว่าปกติเราก็เลยเลือกทำวิธีวิทยาศาสตร์เลยก็เลยอยากจะบอกว่าอะอย่างบุ๋มอะเตรียมมีลูกใช่ปะคือบุ๋มก็ควรต้องไปตรวจก่อนตรวจเลือดก่อนพี่พีก็ควรต้องไปตรวจน้ำเชื้อก่อนว่าเป็นปกติแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยดีหรือเปล่าหรือว่าถ้าเราไม่ทำวิธีธรรมชาติเราไม่มีเวลาทำธรรมชาติเราก็ทำวิทยาศาสตร์ไปเลย
หนูทำวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
อืม
ไม่เค
ทำไมล่ะคะผม
ยมีความคิดว่าจะทำแบบธรรมชาติ
เพราะว่าเราจะได้วางแผนถูกใช่ไหม1 2 3 4 5ด้วย
ใช่ ไม่มีการมาลุ้นมาไม่ลุ้นค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายไหมพี่บี
ไม่ได้ง่ายคืออย่างเดียวเลยคือใจต้องสู้อย่างที่บอกอะใจต้องสู้แล้วกำลังใจต้องดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นไงก็แล้วแต่ก็คือเราต้องสามีเราเนี่ยต้องคอย support เราอย่างดีด้วย
ใช่ไหมแล้วอารมณ์สวิงไหม
โอ้ยสวิงยิ่งกว่าไวกิ้งอีกตีลังกาเลยตีลังกาเป็นเลข8เลยบางทีแบบอะไรนิดอะไรหน่อยที่เขาพูดกระทบจิตใจอะทั้งที่มันไม่ใช่เป็นคำพูดที่แบบโอ้โหรุนแรงจะต้องร้องไห้เรานี่สะเทือนไปถึงก้นบึ้งลึกข้างในจิตใจเลยอะ
รุนแรง ถ้าหนูท้องวันไหนพี่บีเตรียมรับโทรศัพท์พี่พีทและพี่ปูพี่เก่งพี่จุ๋มเตรียมตัว
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ใช่
ปลอบโยนเพราะว่าหนูน่าจะหนัก
คือมันก็จะมีอารมณ์ที่สวิงบ้างแล้วก็
แล้วพี่พีทบอกว่าช่วยท้องสัก10 ปีได้ไหม จริงๆพี่พีทเขาบอกว่าเขาไม่อยากมีลูกตอนแรกเขาเจอหนูเขาก็ถามว่าชอบเด็กไหมหนูก็ไม่ชอบเฉยๆ
คืออะไรรู้ป่ะพี่อ่ะมีแต่งงานแล้วพี่ท้องมีลูกกับพี่โทรไปหาพีทเพราะพี่เป็นห่วงใช่ไหมพี่ก็บอกว่าเธออายุเท่าไหร่ละเธออายุ35แล้วใช่ไหมฉันว่าเธอควรคิดว่าเธอควรจะแต่งงานและเธอควรจะมีลูกเพราะว่าเธอเป็นลูกชายคนเดียวและธุรกิจที่บ้านเธอเยอะมากไม่อะเธอฉันทำงานอย่างเดียวก็ยุ่งแล้วเธอเห็นชีวิตฉันไหมล่ะชีวิตฉันแบบ schedule ยุ่งขนาดเนี้ยแล้วเธอจะให้ฉันเอาเวลาที่ไหนอะไปมีลูกฉันไม่เคยคิดว่าภาพฉันมีลูกมีพ่อแม่ลูกครอบครัวมันเป็นยังไงสักพักเวลาผ่านไปมาเจอแก้มบุ๋ม แต่งงานอยากมีลูกอยากสร้างบ้านอ้าวนี่แล้วพอยิ่งมาเจอตอนเนี้ยเวลาพี่มองแก้มบุ๋มกับพีทตอนเนี้ยคือพี่ก็แบบที่บอกอะคือพี่ยิ้มแบบดีใจแทนหรือปลื้มปิ่มแทนภูมิใจแทนเหมือนแบบเหมือนแม่ที่ฟูมฟักลูกเข้าใจปะ คือแบบไม่อยากจะเวอร์นะแต่มันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะไม่มีลูกเลยนะพี่พีทเสร็จสักพักนึงก็มีคนนึงตอนนี้หนูต่อรองได้2 คนละ ตอนจะต่อรองคนที่3มาสิ
เชื่อดิพอมีลูกมาแล้วลูกเขาน่ารักเขาเติมเต็มชีวิตเราแล้วเขาแบบ
เขาจะรู้สึกเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนแน่นอนนี่ความฝันของพี่นะเห็นพีทเรียนเก่งอะก็ไปถามมันเธอทำยังไงเธอถึงเรียนเก่งหรอพ่อแม่เธอเรียนเก่งแล้วเธอเรียนเก่งแล้วเธออยากเป็นหมอไหมอะไรเงี้ยชอบสารแนชีวิตมันเนอะ <laughs> มันก็บอกเธอเนี่ยพ่อแม่ฉันสอนไงอย่างที่พี่บอกอะพ่อแม่ฉันสอนว่าทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุดครั้งเดียวแล้วไม่มีครั้งที่สองพี่ก็บอกสุดยอดแต่ไม่ใช่สำหรับฉัน
เหมือนกันไม่ใช่สำหรับหนูเหมือนกัน ลูกเตรียมตัวได้เลย สุดท้ายแล้วสมมติว่าเราอยู่เงี้ยพี่พีเขามีภาพพี่บุยเขามีภาพว่าเขาจะต้องตอนเช้าหนูจะทำอะไรให้เขา เขามี
เป็นแม่สีเรือนแม่สีเรือน
แม่สิจริงๆแล้วเขามีแต่เขามีภาพอย่างนี้จริงๆว่าหนูจะทำอะไรให้เขาหนูจะซักผ้าให้เขาไหมหนูจะรีดผ้าให้เขาไหมหนูจะเตรียมอาหารไว้ให้เขาไหม ไอ้เรื่องซักผ้ารีดผ้าหนูบอกแล้วว่ารบกวนให้เป็นหน้าที่ของพี่จุ๋มหรือว่าคนอื่นในบ้านแต่เรื่องของการทำอาหารอาจจะต้องมีการเตรียมพี่บีมีเตรียมให้พี่จู้บ้างไหม
<laughs> ซัก อ่า มีบ้างแต่ว่าพี่อ่ะไม่ได้มีเวลาทำมากกว่าอย่างซักผ้ารีดผ้าก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่บ้านเนาะตอนเช้าคือพี่ก็จะถามว่าออกจากบ้านกี่โมงโอเคพี่อาจจะสั่งแม่บ้านทำอาหารให้บ้างหรืออาจจะทำเองบ้างตอนเย็นทุกวันพี่ก็จะถามว่ากลับถึงบ้านกี่โมงคือไม่ว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่กลับถึงบ้านเนี่ยสามีต้องมีข้าวกินแล้วไม่ว่าจะเป็นด้วยฝีมือเราฝีมือแม่บ้านหรือว่าสั่งมา
ไหวอะ
คือพี่คิดว่ามันก็ควรเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเตรียมเพราะว่าเขาทำงานมาเหนื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีแบบเมนูง่ายๆไหมในวันที่แบบบางทีอาจจะฝนตกแล้วเขาไม่ส่งของให้
ก็มีเมนูง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบกะเพราไข่ดาวแล้วก็แต่จริงๆช่วงนี้พี่ยุ่งด้วยไงเออก็อาจจะแบบให้แม่บ้านทำบ้างแล้วก็สั่งมาบ้าง
อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าในปีหน้าจะออกเรือนพี่รู้สึกไงบ้างแบบว่าโหเราอยู่ในจุดเริ่มต้นของเขาแล้วก็แบบจนถึงแบบฝั่งฝาในตอนนี้เลย
อืม อืม ดีใจปลื้มปิ่มมากกว่าที่ทั้งสองคนแบบจะเดินทางถึงฝั่งฝันแล้วก็ถ้าแต่งงานไปแล้วมีลูกก็ถือว่าแบบเออเราส่งถึงฝั่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตอนนี้ใกล้งานแต่งแล้วบุ๋มเตรียมไปถึงไหนบ้างอะ
คำตอบเดิมชัดเจน ไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะทุกวันนี้หาเงินเหมือนแบบอารมณ์เหมือนหาเงินห้วงสุดท้ายอะ
เออถามบุ๋มเหมือนกันว่า
ทำงานหาเงินไลฟ์สด
สู้ตายมาก
เป็นช่วงที่ดีในชีวิตอะแล้วรู้สึกว่าดีทั้งเรื่องความรักทั้งงานหรือหลายๆอย่างเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากทิ้งฝั่งไหนฝั่งใดไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่างานเราก็ปีหน้าก็ค่อยไปเริ่มต้นเตรียมตัวจริงจังก็ถามว่าช่วงนี้มีเวลาไหมก็ตอบเลยว่าเฮ้ย
อ่าเข้าใจ ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาค่ะ
แล้วทีนี้ก็
โหแล้วยุ่งขนาดนี้เราจะมีเวลากินอะไรตอนไหนอะ
การกินของหนูนั้นก็คือไม่ว่าไปกินที่ไหนทั้งนั้นก็คือส่วนใหญ่ก็จะกินที่บ้านหรือว่าก็
อืม
เบิกตัวน้องมาค่ะ
โอ
นี่จ้าห้น้าตาดีปะ
ยมาแล้วโอ้ย
นี่เลยค่ะยำยำนะคะสูตรเด็ดนะคะคัพ spicy lobster ค่ะอร่อยเข้มข้นถึง spicy lobster เลยแล้วจะบอกว่าเส้นเขาเนี่ยก็คือทั้งเส้นใหญ่เหนียวนุ่มแล้วพอมันเข้ากับเครื่องเนี่ยก็คือเข้ากันได้ดีกับซอสที่เข้มข้นของเขากลิ่นเขาเนี่ยก็จะมีความหอมแบบ lobster ด้วย
โอ้โห
แบบก็คือจัดเต็มฉ่ำทั้งรสชาติเนี่ยก็คือไม่เหมือนใครจะบอกว่าเขาเนี่ยในเนี้ยก็จะมีทั้งตัวของไข่แล้วก็ตัวของแครอทแบบเน้นๆซึ่งปกติแล้วเนี่ยหนูว่าเป็นคนชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่แล้วใช่ปะแล้วแบบแห้งเนี่ยก็คือรสชาติมันก็จะยิ่งเข้มข้นมีความเผ็ดมีความแซ่บแบบพอยำๆสูตรนี้ออกมารสนี้ออกมาเนี่ยก็คือแบบต้องตักแล้วดูแพ็กเกจเขาดิหน้าตาดีปะ
อืม อืม อื ม เออน้ำลายไหลเลยอะอยากกินเลยอะรู้ป่ะว่าเส้นแบบเนี้ยพี่ชอบมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเส้นมันเป็นแบบหนึบๆอะ
หน้าตาดีมาก โอ้
เออ
เหนียวหนึบ
เหนียวหนึบอะแล้วเป็นรสชาติแซ่บๆแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วอะ
กำลังจะเลียปากเขาหนูตอนนี้ทำยังไงอะมีน้ำร้อนไหม
เออ มีน้ำร้อนเอา
มี
อรอด
มาเลยเอามาเลย
แล้วหนูจะบอกว่าทำง่ายมากเดี๋ยววันนี้นะคะหนูจะเป็นคนทำให้พี่บีทานเองค่ะ
อืม โอ้โหเป็นบุญปากพี่เลยนะเนี่ยวันนี้น้องบุ๋มมาทำให้อ่ะ
เพราะว่าหนูค่อนข้างที่จะทำบ่อย
โอ้โห
แล้วง่ายมากมา
มาแล้ววิธีการทำยำยำเปิดฝาเพียงครึ่ง
นี่
หยิบส้อมซองเครื่องปรุงและน้ำมันออก
เติมน้ำเดือด
เติมน้ำเดือดจนถึงระดับเส้นขอบถ้วยด้านใน แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้4
อ่ะ
นาทีจากนั้นนะคะ ก็เปิดคนเส้นบะหมี่ให้กระจายตัวแล้วปิดฝา
อ่ะ รอก่อน
รอ
อีก
หอมอ่ะหิวเลยอ่ะรอแค่4
มันเยอะอยู่นะ
นาทีเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
อู้
อ๋อนี่ไงอ๋อมันไม่มีที่เทน้ำเลย
เลิศ นี่ อุ้ยไข่อ่ะอยากดูไข่ก่อนไหม ดูดิมีไข่ก้อนใหญ่มากแล้วก็แครอทอุ้ยข้างใต้ไข่เต็มเลยอ่ะเครื่องเขาอยู่ข้างล่างอ่ะใส่น้ำมันก่อน แล้วเราก็โคเรโคเรนะคะ
นี่มาแล้วเส้นใหญ่เหนียวหนึบเนี่ย มาเป็นเส้นอย่างนี้แหละคือที่พี่ชอบพี่ต้องการเส้นแบบนี้มากๆ
เห็นปะมันเทน้ำอีกฝั่งหนึ่งมันจบ
ดูให้เลยเนาะ
คือใส่ใจ
ผู้หญิงที่แซ่บสวยและซุ่มซ่ามอย่างเรา
เหมาะมากค่ะ
ชอบมาก
ไม่งั้นต้องมานั่งค่อยๆเทแล้วบางทีเส้นหกไปหมดเลยอดกิน
ใช่
อืมใช่จริง
ดู นี่เรามีไข่เป็นก้อนติดเข้ามานี่
เส้นใหญ่นะ อืม อืม
เป็นไง
เหนียวนุ่มหนุบหนับ อุ้ย กลิ่นล็อบสเตอร์ด้วยอ่ะ
เห็นไหม
อุ้ยอร่อยอ่ะอร่อยจริงๆ
และหนูจะบอกว่าตัวเนี้ยก็คือใช้เวลาแค่4 นาทีแล้วก็ได้กินกับเมนูอร่อยแล้วมันคือเหมาะมากสำหรับคนที่เร่งรีบใช้ชีวิตวุ่นวายในยุคสมัยนี้นึกออกไหมพี่บีแม่สีเรือนอย่างหนูอ่ะมันแบบมันครบจบในคัพเดียวอ่ะมันก็แบบเลิศอยู่แล้วก็พกไปไหนก็ได้สมมติว่าไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ก็ยังพกไปได
ใช่แล้วรสชาติอ่ะมันมีความแซ่บแล้วมันมีอะไรมี
้
lobster ด้วย
กลิ่นเป็นยังไงพี่บี
กลิ่นมันหอมเย้ายวนมากเลยนะคะไม่ได้แบบว่าแกล้งพูดจริงๆนะแต่มันเย้ายวนจริงๆนี่จะกินอีกแล้วนะเนี่ย
จึง
เป็นไง รสเนาะ
มันใช่อ่ะรสชาติมันจัดจ้านแล้วมันมีกลิ่น lobster แล้วเส้นมันเหนียวหนึบเนี่ยดูสิไข่เป็นก้อนเงี้ยอร่อย
เครื่องแน่นๆเลยเนาะ
แน่นมากแล้วพี่เป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วด้วยสาวใต้อ่ะ
อ๋อใช่เลยที่สุด
ร่อยเลยอ่ะ
ร้อยเลย
ร่อยเลยอ่ะ
อร่อยจังหู้อย่างเงี้ยเหรอ
ร่อยจังหู้เลยอ่ะ
แล้วจะบอกว่าแซ่บได้ทุกที่ซีดได้ทุกเวลาต้องยำยำสูตรเด็ดคัพ spicy lobster เลยไปหามาลองกันได้นะคะที่เซเว่นนะคะหรือว่าร้านใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์ได้เลยนะจะบอกว่าราคาดีมากแค่25 บาทเท่านั้น
ถึงเครื่องมาก
อารมณ์ได้กิน lobster ในราคา 25 บาทและเผ็ดจัดจ้าน
ใช่ แล้วพี่เป็นคนชอบ lobster อยู่แล้วด้วยปกติอ่ะ
ใช่ไหม
ถูกใจใช่เลยมาก
วันนี้พี่บีรู้สึกไงบ้างครับมาแบบมาเจอผู้เจ๊นั่นแขก
สนุกมากเหมือนแบบมานั่งเมาส์กับน้องอะไรเงี้ยไม่ได้เมาส์กับน้องเป็นเรื่องเป็นราวนานมากปกติจะเจอกันแค่ตามงานบ้างเจอกันคุยกันบ้างแต่ว่าไม่ได้เมาส์ถึงพริกถึงขิงขนาดนี้เพราะว่าวันนี้พีทไม่ได้มาด้วยก็เลยถึงพริกถึงขิงมากกว่าปกติ
ใช่ไหม ใช่ ก็เคยเมาช่ำ
เมาส์ฉ่ำไปเลยดีใจดีใจแล้วกันที่มาวันนี้ค่ะมาสนุกสนานเฮฮากันอีกก็ถ้าใครนะคะอยากให้มาอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนอะ
เม้นมาค่ะอยากให้พี่บีทำอะไร
<laughs> อยากให้ทำอะไรอยากให้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่บีนะคะที่มานั่งกินยำยำสูตรเด็ดนะคะกับหนู <laughs> นั่งเมาถือว่าได้นั่งเมาพี่พีทด้วยแล้วก็ได้เห็นมุมต่างๆเนาะแล้วก็จะได้เตรียมตัวเป็นแบบเป็นผู้หญิงคลั่งรักหนึ่งท่าน
แล้วต้องใส่ไปเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
โห มันไม่ใช่ละโอเคค่ะก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ใครอยากเจอพี่บีนะคะก็
โอเค ค่ะ
เม้นมาค่ะหรือว่าไปติดตามพี่บีได้นั่นเองนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
ฉันไปแล้วค่ะฉันจะไปกินต่อค่ะนะคะ
กินต่อด้วยหิว
ฉันก็คือ
มันอร่อยเนอะ
มันใช่อ่ะ
เออพี่ชอบเนี่ยพี่หาไข่อยู่เนี่ยของโปรดพี่เลยไข่เนี่ย
25 บาทหนูมันได้อ่ะ